ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องของเซียนนาดีทุกคู่ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีสิมาลงแนวทางลาวพัฒนานะครับ เพราะว่าลงแตะเช้าเลยนะครับ เพราะว่าเซียนนาดีสิเข้าไป ถ่ายทำ YouTube นะครับ อยู่ในวัดสามัคคีธรรมนะครับถ่ายทำ อยู่ในงานนะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้เพิ่นสิทำพิธีนะครับ สรงน้ำนะครับ สรงน้ำสรีระ สังขารของ <coughs> พระครูวิสุทธิ์อาจารย์คุณนะครับ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะครับ ก็จะเดินทางมาเมื่อนี้นะครับ ทาง คณะสงฆ์ท่านผู้ใหญ่เพิ่นนะครับ เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ พระครูอุปัชฌาย์นะครับ ใหญ่ๆเพิ่นจะเดินทางมานะครับคารวะศพนำนะครับ ครับเมื่อนี้ <coughs> เซียนนาดีก็เลยสิมาลงแนวทางให้พี่น้องเฮาตะเช้าแล้วก็เซียนนาดีก็สิเดินทาง เข้าไปในวัดต่อนะครับ เพราะว่านอนดึกนะครับเมื่อคืน ไป เฝ้าอยู่ในงานนะครับเนาะ ครับผลหวยลาวออกเมื่อคืนครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นที่น่า เป็นที่น่า เสียดายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเลขของเซียนนาดีหลุดไปนะครับ ในสูตรสุดเต็มนะครับก็ยังเขาคือเก่าแต่ว่ามันหลายตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่แปดพันมานะครับเนาะ ครับนี่คือในสูตรนะครับเซียนนาดี จักเสียวตัวใดนะครับก็มั่นใจว่ามันสิมาสองนะครับเนาะ ครับมันก็มา เข้าที่ห้าเก้าเก้าห้านะครับ ครับผลหวยลาวออกเก้าห้านะครับ แต่ในสูตรของเซียนนาดีสูตรเต็มนะครับมันมีหาเก่าติดมานำนะครับ ครับรอบนี้ <coughs> เซียนนาดีก็จะมาลงให้พี่น้องเขาคือเก่านะครับ ต่องวดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีก็จะต่องวดได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับต่องวดนะครับ ต่องวด ประจำ วันที่ วันที่สิบนะครับ วันพุธนะครับ ครับเดือนเมษายนนะครับสองห้าหกเจ็ด ครับวิ่งลูดนะครับ <coughs> ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เส้นดีเขียนลงหลายๆตัวก็คือเน้นย้ำว่ามันมาเก่าเนาะครับเนาะ เอาจีมาบ่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ผิดพลาดได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็กราบขอโทษขอให้พี่น้องเฮาอีกรอบนึงนะครับ นี่เป็นงวดที่สองนะครับที่ตัวเลขของเซียนนาดีหลุดนะครับ ครับเฮาก็จะมาตามต่อกันอีกคือเก่านะครับ เอา รอบนี้นะครับเซียนนาดีก็ยัง มีความมั่นใจในตัวของเซียนนาดีคือเก่านะครับว่าเลขต้องมานะครับ ครับจับคู่นะครับ <coughs> เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับพี่น้องที่ เก้าสาม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะครับ เก้าห้านะครับ เอาตัวเน้นนะครับ ครับเน้นให้พี่น้องเฮ้านะครับ ครับเน้นเก้าสี่นะครับเม็ดเดียวนะครับ <coughs> เอา ยังเก้าหกพี่น้อง เอฟ ซี เก้าสี่กับเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับบ่มีนะครับบ่ติดมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนพี่น้องเฮาก็อยากรูดไว้ ก็รูดนะครับเพื่อบางที่มันเป็นเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าก็ได้นะครับเนาะ ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์เก้าสาม ห้า เจ็ดศูนย์ ห้าหก เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสี้ยนนาดีเอาเขียนไว้ข้างล่างนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบนะครับวันพุธที่สิบ เดือนเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวิ่งลูดบนล่างนะครับเก้าตัวเดียวนะครับพี่น้องที่ ครับจับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ เน้นที่เก้าสี่กับเก้าหกครับพี่น้องที่ ครับเน้นที่เก้าสี่กับเก้าหกนะครับ <coughs> เอาพี่น้องก็อย่าลืมหกสี่สี่หกนำนะครับเพราะว่าเก้ากับ หกนะครับ ถ้าเขาแผงเลขนะครับก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เอาสรุปแล้วก็คือว่าวิ่งลูดเก้าเนาะพี่น้องซี่ ลูดเก้านะครับ ครับรอบนี้ตัวฟันตัวยังนะครับ จบในคลิปเดียวนะครับบ่มีกัน อี พี สองอีกบ่มีนะครับนี่คือคลิปคลิปเดียวจบนะครับพี่น้องซี่ ครับจบในคลิปเดียวนะครับ ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์เข้ามาศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ เซียนนาดีก็จะ รับเป็นเพื่อนแล้วก็เชิญเข้าในกลุ่มเลยนะครับพี่น้องซี่ ครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องซี่เซียนนาดีก็จะเดินทางเข้าไป ทำบุญนำ อีกอย่างก็เป็นเจ้าภาพร่วมใหญ่นะครับ อยู่ในวัด <coughs> วัดศรีบุญเรืองนะครับเพราะว่าวัดบ้านเซียนนาดีนะครับมีอยู่สามวัดนะครับเนาะ ครับก็จะไปร่วมงานนำเพิ่นแล้วไปซอยงานนะครับ ครับจนกว่างานจะเสร็จสิ้นนะครับ ครับรอบนี้ก็เซียนนาดีก็เลยมาลงให้พี่น้องเฮาเป็นจบในคลิปเดียวนะครับพี่น้องซี่ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมันกันทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ